แก๋งปีเจ้าเพื่อนๆ ยามบ่ายๆ เจ้า อุ๊บ อุ๊ย บ่ายกี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> แต่เจ๊ามันอิ่มแล้วเจ้า ก็เลยมาทำออกตอนบ่าย <laughs> โอ้ ได้หม้อจัดใหญ่นะ ได้หลายถุงอยู่นะ กิ๋นได้หลายวันอยู่ <coughs> ปิดก่อน อึ๊บ ดูซิว่ากี่โมง โอ้ ยังก่ำลังเตี้ยง ข้าเจ้าก็นึกว่าบ่ายแล้ว <laughs> ก็หาเตี้ยง เตี้ยงพอดีเป๊ะเลยฮะ <laughs> บรรยากาศดีเจ้า ฝนตก <laughs> ตะกี้หันนั้น แมงสาบอยู่ในนี่ตั๋วนึ่งเจ้า มันคงบินมาจับไฟ เดี๋ยวเฮาจะปิดไฟหมด แก๋งแล้วเฮาก็จะปิดไฟก่อน หื้อมันบินเข้าไฟเจ้า นี่เจ้า อยู่หั้นแหมหัวนึ่งเจ้า อาทิตย์หน้าก็จะได้แก๋งแหมแล้วเนี่ย <laughs> เป๋นหยังดี มีประโยชน์ ค่ะ บรรยากาศดีเจ้า ฝนตก อึ๊บ อึ๊บ โอเค โอ้ ดีเจ้า เอาเดี๋ยวก่อนเนาะ สุกแล้วเจ้า โอ้โห โอ้ ป๋าก็นักนักเนี่ย นักขนาดเลยเนี่ย อุ๊ย แต่ว่าไปเก็บผักปุลิงหน้าบ้าน ผักละเฮาก็มี ลูกบ่ยอมเข้าไปเก็บหื้อในโข ในป่า ซื้อมา แต่ว่าแมลงก็เลยแบ่ง คั่วใส่ไข่ ทอดใส่ไข่ ฮ้องคั่วเอาดีกว่า <laughs> อืม อ๋อ ยังเจ้า ขาดฮ้าอยู่ <laughs> นี่เจ้า ปลาร้า โลนึ่ง โลนึ่ง เอ่อ เคี่ยวได้สองกระปุกเจ้า ตอนนี้หมดไปกระปุกนึ่งละ อู้เถิง ฮ้านะเจ้า ถ้าเฮาซื้อตี้สำเร็จอะเจ้า เปิ้นปรุงนักเกินไปเจ้า ตึงชูรส ตึงรสดี อะหยังก็บ่ฮู้เนาะ เปิ้นใส่ไปทั่วเนาะ อย่างเปิ้นทำกับข้าวอะ ทำอาหารอะ อย่างก๋วยเตี๋ยวซุปอะหยังเนี้ยเนาะ มีกี่ฝา สีอะหยังเอาหมด <laughs> ใส่กู้สี เรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่ฮ้าไปแล้วเจ้า อุ๊ย อาหารของข้าเจ้าต้องมีฮ้าเจ้า <laughs> จะได้ป๋าพ่อง ป๋าแห้ง อันนี้ใส่ปลาหมึกตวยเจ้า ปลาหมึกบด เอาบดกับน้ำพริก อ๋อ ชิมก่อน อืม เบ๊ะเลย จับ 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 อ่า นี่ก็แคบหมูเจ้า <laughs> นี่เจ้า ใส่แคบหมูแล้ว โอ้ น้ำมันยังมานัก <laughs> น้ำปีออกแหมเจ้าก่อ อืม เมืองขนาดเลยเจ้าเนี่ย <laughs> อร่อยมาก <laughs> โอเคนะเจ้า เรียบร้อย เรียบร้อยเจ้า บ๊ายบาย <laughs>